สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวของซาอุดิอาระเบียและก็อิหร่านพร้อมใจกันรายงานนะครับมีแถลงการร่วมระหว่างรัฐบาลของซาอุดิอาระเบียและก็อิหร่านยืนยันการฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตระดับทวิภาคีให้กลับคืนสู่ความเป็นปกติโดยทั้งสองประเทศจะแต่งตั้งเอกอัครราชทูตไปประจำการยังอีกประเทศหนึ่งภายในระยะเวลาไม่เกินสองเดือนนับจากนี้ครับ ขณะเดียวกันสื่อของซาอุดิอาระเบียและอิหร่านรายงานตรงกันว่ารัฐบาลของทั้งสองประเทศเห็นพ้องต้องกันในการเคารพอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของอีกฝ่ายและการไม่แทรกแซงกิจการภายในซึ่งกันและกัน การรายงานดังกล่าวเกิดขึ้นสี่วันหลังจากที่มีการประชุมลับที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนระหว่างทางด้านอาลีซัมคานีเลขาธิการสภาความมั่นคงสูงสุดของอิหร่านกับทางด้านมูซาอัดบินโมฮัมเหม็ดอันไอบันที่ปรึกษาด้านนโยบายความมั่นคงแห่งชาติของซาอุดีอาระเบียโดยมีทางด้านหวังอี้ประธานคณะกรรมาธิการวิเทศสัมพันธ์ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยทั้งสองประเทศทั้งนี้เจ้าหน้าที่ระดับสูงของทั้งสามประเทศลงนามร่วมกันในข้อตกลงที่เนื้อหาสำคัญนอกเหนือจากการฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตคือการรื้อฟื้นสนธิสัญญาความร่วมมือด้านความมั่นคงฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตลอดจนข้อตกลงความร่วมมือทางการค้าเศรษฐกิจและการลงทุนที่เคยมีการระงับไปทั้งหมดก่อนหน้านี้ทางด้านหวังอี้กล่าวว่าการฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับซาอุดีอาระเบียคือชัยชนะและการเจรจาและสันติภาพจีนมีความยินดีกับทั้งสองประเทศอย่างจริงใจที่ตัดสินใจอย่างชาญฉลาดรัฐบาลจีนให้การสนับสนุนอิหร่านและซาอุดีอาระเบียอย่างเต็มที่และจะร่วมแสดงบทบาทอย่างสร้างสรรค์บนเวทีโลกต่อไปขณะที่ทางด้านจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐกล่าวว่าแม้รัฐบาลสหรัฐไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจรจาครั้งนี้แต่ยืนยันว่ารัฐบาลซาอุดีอาระเบียคอยรายงานความคืบหน้าเป็นระยะและสหรัฐสนับสนุนการยุติสงครามกลางเมืองในเยเมนด้วยกระบวนการอย่างสันติซาอุดีอาระเบียและอิหร่านยุติความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากกรณีรัฐบาลของซาอุดีอาระเบียนั้นเนี่ยครับประหารชีคมิมอันนิมนักการศาสนาชาวชีอะห์โทษฐานอยู่เบื้องหลังการประท้วงต่อต้านรัฐบาลซาอุดีอาระเบียที่บานปลายกลายเป็นการบุกเผาทำลายสถานเอกอัครราชทูตซาอุดีอาระเบียประจำกรุงเตหะรานในประเทศอิหร่านแม้หลังจากนั้นอิหร่านและซาอุดีอาระเบียจะจัดการเจรจาร่วมกันหลายครั้งโดยมีอิรักทำหน้าที่คนกลางแต่ทว่ายังไม่มีความคืบหน้ามากนักและการประชุมชะงักไปในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาจนกระทั่งล่าสุดนั้นมีแถลงการร่วมของทั้งสองประเทศนั้นที่ออกมาเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับว่าทั้งสองประเทศนั้นกลับมาฟื้นความสัมพันธ์ในการที่จะตกลงเนี่ยครับส่งเอกอัครราชทูตของแต่ละฝ่ายนั้นไปประจำการตามปกติอีกครั้งหนึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับการหวนคืนความสัมพันธ์ของซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านนั้นเนี่ยจะทำให้ภูมิภาคตะวันออกกลางกลับมาสงบอีกครั้งหนึ่งและก็ เรื่องนี้เนี่ยน่าจะสร้างความตระหนักหรือว่าความไม่พอใจให้กับทางด้านอิสราเอลพอสมควรรวมถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกานั้นจอห์นเคอร์บี้จะออกมาว่าแสดงความยินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็ตามแต่ก็ในใจลึกๆแล้วนั้นสหรัฐอเมริกาก็คงจะหวั่นวิตกพอสมควรกับการเดินเกมของจีนในการรวบเอาอิหร่านและก็ซาอุดีอาระเบียเข้ามาเป็นพันธมิตรได้ด้วยการนำทั้งสองฝ่ายนั้นมาผูกสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับ